สำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องเล่าของพ่อหัวหน้าวงนะคะพี่น้อง เดินงานหางาน เออ ไปเรื่องเล่าของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้นั้นผู้นี้ดูแลเรื่องเล่าของภาพยนตร์คายอ้อแบบชัดเจนนะคะพี่น้อง ทุกอย่างบอกว่าล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องเล่าของความเอาใจใส่นะคะบ่ได้ง้อคืนบ้านง่ายดอกพี่น้อง ลองมาคิดเบิ่งว่าถ้าเฮาเจ้าข่อยนะคะพี่น้องเป็นบอสโจนะคะ บอกว่างานล้นมือนะคะครอบครัวก็บ่ได้มาหานะคะพี่น้อง เคยเห็นบ่พูดคุยกับพ่อกับกับแม่กับลูกกับเมียกับเพื่อนร่วมงานกับวงเออล้วนแล้วแต่ผ่านช่องทางเอิ้นว่าวิดีโอคอลด้วยกันทั้งนั้นนะคะโอกาสเวลาคันแม่นกลับมาหาลูกหาเมียก็ปึ๊บเดียวพี่น้องว่าแม่นพ่อครึ่งชั่วโมงซ้ำบ่นะคะแต่ว่ามาหอมลูกหอมเมียก็ปอดเดียวนั่นล่ะพี่น้องนะคะบอกเลยว่าสุดๆอีหลีสำหรับพ่อหัวหน้าวงนะคะและที่สำคัญก็ถือว่าถ้าย้อนความไปเนาะพี่น้องเนาะคล้ายกันกับว่าเมื่อสักสมัยพ่อสงกรานต์เพิ่นอยู่นะคะพี่น้องเพิ่นก็ให้ลูกชายดำเนินงานถ่าพ่อพ่อก็ไปหางานหาเอิ้นเอิ้นว่าไปไปเรียนหางานว่าแต่ไปนะคะพี่น้องสมัยตะกี้นะซุมื้อนี้ก็บ่ได้ต่างกันเด้พี่น้องแต่ในฐานะว่าบอสโจเพิ่นอ่าสามารถที่จะดันดันวงจนมาถึงซุมื้อนี้นะคะเพิ่นเองก็เว้าว่าเพิ่นเฮ็ดเพื่อวงนะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นการดำเนินงานบ่ได้ต่างจากพ่อสงกรานต์นะคะหรือพ่อผู้ก่อตั้งนะคะนี่คือหน้าที่ของพ่อหัวหน้าวงนะคะพี่น้องออกไปพบปะผู้นั่นผู้นี่แต่ซุมื้อนี้มีโซเชียลในการซอยนำเนาะพี่น้องเพิ่นเองก็บ่แคล้วที่จะเฮ็ดให้คนได้รับรู้ตัวตนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นจั่งใดยังไงสุดท้ายก็คือส่งมาให้ตามติดเรื่องราวของวงสาวน้อยนะคะนี่ก็คือเพิ่นบ่ได้หนีห่างจากความเป็นสาวน้อยเลยแต่อย่างใดสาวน้อยมีวงหนึ่งวงสองบอสโจเพิ่นก็สิเว้าถึงเสมอนะคะและพร้อมกันนี้นี่ก็คือความเป็นอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงความเป็นอีสานเพิ่นกะมาสร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อคายอ้อก็มาจากวงหมอลำคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเพราะว่าหยังผู้ก่อผู้เอิ้นว่าผู้อำนวยการสร้างก็คือหมอลำเพิ่นก็บ่หนีจากหมอลำดอกพี่น้องนะคะคำว่าคายอ้อก็คือใส่กับทุกวงใส่กับทุกคนที่เป็นศิลปินนะคะพี่น้องโอ้ยบอกเลยว่าความยิ่งใหญ่อลังการสิตามมาอีกเยอะแยะนะคะและพร้อมกันนี้นะคะพี่น้องการออกหาการหางานของบอสโจนะคะพี่น้องเพิ่นเองก็บอกเลยว่าเพิ่นปลื้มหลายพี่น้องนะคะเพิ่นได้เข้าไปพบปะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็คือบริษัทโอสถสภานะคะพี่น้องนั่นก็คือความยิ่งใหญ่ของการที่เพิ่นได้เข้ามา เป็นเอิ้นว่าหยังล่ะพี่น้องเอิ้นว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักนะคะพี่น้องนะบอสโจเพิ่นได้โพสต์มาจั่งซี้พี่น้องยิ่งใหญ่มากครับดีใจภูมิใจที่สุดเลยนะคะกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะพี่น้องที่มีที่เมตตากับผมผมไม่ลืมผมไม่ขอลืมพระคุณ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อสนับสนุนโดย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พี่น้อง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เพิ่นมาสนับสนุนเพิ่นสนับสนุนอยู่แล้วก็คือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง วงสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องคาดบ่ถึงว่าเพิ่นมาสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องคายอ้ออีกพี่น้องสุดยอดอีหลีนะคะสนับสนุน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะพี่น้องวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกแปดนี้กระหึ่มในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศสุดยอดอีหลีพี่น้องเห็นไหมคะนี่คือหนึ่งในผู้หลักผู้ใหญ่นะคะพี่น้องที่เพิ่นให้การสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพี่น้องสุดยอดนะคะนี่เอิ้นว่าเป็นสปอนเซอร์หลัก นะคะอย่างเป็นทางการแล้วนะคะพี่น้องสุดยอดอีหลีนะคะและพร้อมกันนี้นะคะพี่น้องกะมีอีกนะคะพี่น้องบอสโจเพิ่นก็ได้โพสต์นะคะพี่น้องขอบคุณไปทางนะคะคุณเอ็มและแม่เฟิร์นนะคะพี่น้องกังนำคลินิกนั่นเองนะคะพี่น้องกังนำคลินิกนะคะพี่น้องเพิ่นก็พร้อมที่จะมา support นะคะพี่น้องพ่อโจอุ๋งอิ๋งพร้อมเอ่อและที่สำคัญก็คือเรื่องเล่าพร้อมกับภาพยนตร์นะคะพี่น้องนั่นก็หมายความว่าเพิ่นมาสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนำอีกนะคะพี่น้องสุดยอดอีหลีนะคะเป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกผู้หนึ่งนะคะพี่น้องขอให้เฮงๆปังๆอยากสวยอยาก อยากสวยอยากใสนะคะพี่น้องต้องไปกังนำคลินิกนะคะนี่คือบอสโจเพิ่นได้โพสต์ขอบคุณไปทางแม่เฟิร์นนะคะคุณเอ็มแม่เฟิร์นนะคะพี่น้องเจ้าของกังนำคลินิกนั่นเองนะคะ ที่สำคัญก็คือกังนำคลินิกนี่ก็คือก็คือเพิ่นได้หากว่าท่านใดอยากจะสนับสนุนกังนำเด้อพี่น้องเด้อเชิญไปที่นะคะพี่น้องเออเชิญเชิญไปพบได้ที่เซ็นทรัลทุกสาขาของประเทศ พี่น้อง มีทุกสาขาของเซ็นทรัลทั่วประเทศเลยเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะอยากสวยประการใดยังไงนะคะให้บอกว่าไปปรึกษาได้ที่กังนำคลินิกนั่นเองสุดยอดอีหลีนะคะนี่คือผู้หลักผู้ใหญ่สองคนสองสองท่านนะคะหลักๆนะคะบ่ว่าจะเป็น เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็สามารถที่จะพบเจอได้ทุกร้านค้านะคะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นอยู่อ่าในให้บอกว่ามีอยู่ทุกหัวระแหงของ ประเทศไทยนะคะพี่น้องเรื่องเล่าของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เลยเนาะนะคะพี่น้องและพร้อมกันนี้นะคะพี่น้องบอสโจเพิ่นก็บอกว่าขอบคุณที่บ่ถิ่มบ่ป๋ากันนะคะพี่น้องก็ ฝากขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคนนะคะเรื่องเล่าของภาพยนตร์คายอ้อบอสโจเพิ่นบอกว่าเพิ่นจริงจังอีหลีพี่น้องนะคะให้บอกว่าหัวใจอีสานนะคะพี่น้องซอยกันดันๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะบอสโจเพิ่นก็ฝากถึง FC สาวน้อยนะคะอย่างหน่อยก็สนับสนุนกันเด้ออย่าถิ่มอย่าป๋ากันเด้อพี่น้องนะคะพี่น้องนะคะบ่ว่าจะเป็นหนัง ซึ่งเป็นหนังภาพยนตร์ที่ที่คุณที่บอสโจเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ก็คือเป็นเป็นหนังของคนอีสาน ลูกอีสานเพิ่นว่าหัวใจอีสานนะคะพี่น้องคนอีสานบ่ถิ่มบ่ป๋ากันเนาะแม่นบ่คะ วิญญาณจิตวิญญาณของคนอีสานซอยกันครับนะคะนี่คือบอสโจเพิ่นฝากถึงนะคะพี่น้องภาพยนตร์วาระใหญ่ของคนอีสานถือว่าเป็นวัฒนธรรมประจำภาคอีสานเฮาเลยเด้อพี่น้องเด้อภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ แฮชแท็กนะคะพี่น้องอย่าถิ่มอย่าป๋ากันเด้อครับโอ้สุดยอดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้บอสโจเป็นกำลังใจให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นกำลังใจให้สู้ผู้สู้คนนะคะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องคายอ้อบ่ว่าจะเป็นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ในเครือข่ายของสาวน้อยทุกอย่างนะคะพี่น้องสนับสนุนกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมนะคะพี่น้องขอบคุณ และที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดฝากฝากกดติดตามนะคะพี่น้องท่านใดที่บ่ทันกดติดตามนะคะท้ายคลิปนะคะบอสโจกับเวลาหน่อยได้ฝากช่องกับเอทินขอบคุณหลายๆจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ พี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ